สวัสดีค่ะ ดิฉันสุกัญญา เข็มนาคนะคะ ป่วยค่ะ เป็นเบาหวานความดันไขมันค่ะ โอ้โห เป็นสิบสิบปีแล้วค่ะ เยอะค่ะ ตอนเช้าก่อนอาหารเบาหวานก็เม็ดหนึ่งค่ะ แล้วพอหลังอาหารก็มีเบาหวาน ความดัน แล้วก็ลิ่มเลือดค่ะ แล้วตอนเย็นก็จะมีไขมันเบาหวาน แต่ตอนนี้ที่เพิ่มมาคือปลายประสาทกับเหน็บชา เหน็บชาทาน3เวลาเช้ากลางวันเย็นค่ะ แล้วก็ไปรักษาที่บริการดีค่ะ พูดจาเพราะ จัดยาก็ดี แล้วก็เป็นอะไรเป็นอะไรบอกเขา เขาก็จัดยาให้เราทุกอย่าง ตอนนี้ได้มาอีกอันนึงเพิ่มยาค่ะ ดีค่ะ แต่ว่ามันจะเสียตรงที่ว่าที่มันจะแคบ เพราะมันเป็นแค่คูหาเดียวเล็กๆอะแต่เขาบริการดี ห้องน้ำแพทย์พยาบาลพูดจาดีมากค่ะ ไม่ใช่ค่ะ เพิ่งจะไปเปลี่ยนเมื่อ64เนี่ยทีแรกอยู่
แล้วเขาโดน
เขาโดนแคนเซิลคือ <laughs> นั่นแหละค่ะ
ก็เลยเปลี่ยนใช่ไหมฮะ
จ้าโดนเปลี่ยนค่ะ
อ๋อครับครับเลยใช่ไหมฮะ
ฟรีค่ะ
อืมมี
ไม่เสียอะไรเลย
เสียแค่ค่าเดินทางไปอย่างเดียว
จ้าเสียแค่รถ
แล้วอยู่ไกลไหมฮะที่
ไม่ไกลแล้วค่ะ เพราะว่ามันไปสะดวก มีมอไซค์
ครับ
เดือนละครั้งค่ะ
จนสนิทกันหรือยังตอนนี้ <laughs> เขาจำหน้าเราได้หรือยัง
จำได้ค่ะ
อ๋อ
ก็เป็นพันนะคะ
ครับ
แต่ละครั้งแต่ละครั้ง
อืม
ดีค่ะ
ครับ
สะดวกประหยัด แต่ตอนนี้กับตอนที่แล้วมันผิดกันมากเลยที่พัฒนาเวช
ครับ
แต่ที่นี่เขาบริการดีพูดจาดี
ครับ
มีอะไรเป็นอะไรถ้ามีปัญหาอะไรเขาบอกว่าให้รีบไปเลยให้ไปหาเขา
อืมตัวหน่วยบริการ
แต่หนูว่าที่นี่ระบบเขาก็ดีอ่ะ
ครับ
ไปถึงเขาก็มีบัตรคิวให้แล้วเขาก็เรียกตามหมายเลข ไม่มีการแซงไม่มีการอะไร
ครับอืม
ให้นั่งเป็นระเบียบเรียบร้อยนั่งอยู่ข้างนอก ไม่ได้ให้เข้าไปข้างในเพื่อปนกันเยอะๆไม่มี
อืม
แต่ที่ติก็คือว่าของเขามันจะเล็ก
แค่นั้นเอง
คูหาเขาเล็ก
ครับ
แค่นั้นเอง